สอนวิชา calculus ให้ฉันเข้าใจทีสมมุติว่าเป็นนักเรียนมัธยมปลาย
แคลคูลัสสำหรับนักเรียนมัธยมปลาย แคลคูลัสเป็นสาขาหนึ่งของคณิตศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลง เปรียบเสมือนเครื่องมืออันทรงพลัง ที่ช่วยวิเคราะห์ และทำความเข้าใจปรากฏการณ์ต่างๆ ที่เปลี่ยนแปลงตามเวลา เช่น อัตราความเร็ว ความเร่ง ระยะทาง พื้นที่ ปริมาตร และอื่นๆ ในชั้นเรียนมัธยมปลายแคลคูลัสจะมุ่งเน้นไปที่หัวข้อหลักๆ ดังนี้ 1. ลิมิต ลิมิตเป็นแนวคิดพื้นฐานของแคลคูลัส เปรียบเสมือนการเข้าใกล้ค่าค่าหนึ่ง โดยไม่ต้องสัมผัสมันโดยตรงคล้ายกับการวิ่งไล่ตามเส้นชัยที่ไม่มีวันถึง 2. อนุพันธ์ อนุพันธ์เป็นเครื่องมือวัดอัตราการเปลี่ยนแปลงของฟังก์ชัน เปรียบเสมือนความชันของเส้นสัมผัสที่จุดใดจุดหนึ่งบนกราฟของฟังก์ชัน 3. ปริพันธ์ ปริพันธ์เป็นกระบวนการตรงกันข้ามกับอนุพันธ์ เปรียบเสมือนการรวมค่าของฟังก์ชันภายใต้กราฟของฟังก์ชัน ประโยชน์ของแคลคูลัส วิเคราะห์ปรากฏการณ์ทางกายภาพ แคลคูลัส ช่วยวิเคราะห์ความสัมพันธ์ระหว่างปริมาณทางกายภาพ เช่นความเร็วความเร่งแรงพลังงาน โมเดลทางคณิตศาสตร์ แคลคูลัส ช่วยสร้างโมเดลทางคณิตศาสตร์ เพื่อจำลองปรากฏการณ์ต่างๆ เช่น การเคลื่อนที่การเติบโตการสลายตัว แก้ปัญหาทางวิศวกรรม แคลคูลัส ช่วยวิเคราะห์ และแก้ปัญหาทางวิศวกรรม เช่น การออกแบบโครงสร้าง การคำนวณแรงดัน การวิเคราะห์วงจรไฟฟ้า ประยุกต์ใช้ในสาขาอื่นๆ แคลคูลัสยังมีประโยชน์ในสาขาอื่นๆ เช่น เศรษฐศาสตร์ การเงิน ชีววิทยา สังคมศาสตร์ คำแนะนำสำหรับการเรียนรู้แคลคูลัส ฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอ เริ่มจากพื้นฐาน หาโจทย์มาฝึกทำ หาเพื่อนหรือติวเตอร์ แคลคูลัสเป็นวิชาที่ท้าทาย จงอย่ายอมแพ้มุ่งมั่น ตั้งใจเรียนรู้ ถ้าเรียนรู้เรื่องจะสนุกมาก และสามารถต่อยอดวิชาอื่นๆ ในอนาคตได้มากมาย